สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ วันนี้ครับเจอกับคุณครูกิติพงษ์ทางชูครับหรือครูป๊อปนะครับในวิชาพละศึกษาครับเรื่องการเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสานนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หรือป .5 นะครับ วันนี้ครับเป็นการเรียนการสอนครั้งแรกของภาคเรียนที่2นะครับซึ่งใบงานก็จะเป็นใบงานซึ่งนักเรียนจะได้ไปแล้วนะครับทั้งใบงานพละศึกษาแล้วก็ใบงานสุขศึกษา จะรวมอยู่ในเล่มเดียวกันในภาคเรียนที่ 2 นี้นะครับ เพราะคุณครู ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บและก็การดูแลรักษา เพราะคุณครูเป็นคนสอนเองทั้ง 2 วิชา นะครับ อันนี้กลับมาเรื่องเราต่อ วันนี้ครับจะมีการเรียนการสอนในการเรื่องการเคลื่อนไหวแบบผลัด แล้วก็มีการผสมผสานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายครับก็จะเป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้อวัยวะ ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ เรื่องที่นักเรียนได้เคยเรียนไปแล้วก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายก็จะมีทั้งอยู่กับที่เคลื่อนที่ แล้วก็ผสมผสานในมีทั้งอุปกรณ์ แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์นะครับอันนี้เรียนไปแล้วนะครับนะคราวนี้วันนี้ครับเราจะเรียนกันในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสาน เราก็จะแยกเป็นทั้งหมด3ประเด็น ประเด็นแรกครับคือการเคลื่อนไหว ประเด็นที่2คือการแบบผลัด และก็ประเด็นที่3คือผสมผสาน ทั้ง3เรื่องนี้มาเกี่ยวข้องกันยังไงกับ เรื่องของกีฬา วันนี้เราไปเรียนรู้กันนะครับ อันดับแรกครับ การเคลื่อนไหวร่างกายคือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่ต่อเนื่องนะครับ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่ต่อเนื่องกัน โดยส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้ ได้แก่กลไกการทำงานของส่วนของข้อต่อครับ กล้ามเนื้อและระบบประสาท ทั้ง3ส่วนนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของร่างกายทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวได้นะครับ ตั้งแต่เราเกิดมานะครับ เราเดินไม่ได้แต่เราก็เคลื่อนไหวได้โดยการขยับแขนขานะครับนะ ซึ่งข้อต่อก็จะมีแรงในการขยับเคลื่อนตัวต่างๆนะครับ แล้วก็มีวิวัฒนาการเมื่อมัดกล้ามเนื้อเราเริ่มแข็งแรงเราก็เริ่มนั่งได้ เริ่มคลานได้ เริ่มยืนได้ และเริ่มเดินได้ โดยระบบประสาทเป็นคนสั่งการก็คือสมองเป็นคนสั่งการของเรานะครับ โดยที่สมองสั่งการก็คือระบบประสาทสั่งการให้มัดกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อก็จะมีทั้งกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อหัวใจ แต่กล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการขยับเคลื่อนไหวร่างกายคือกล้ามเนื้อลายนะครับ แล้วก็มีข้อต่อไม่ว่าข้อศอกนะครับ หัวเข่า นะครับ หัวไหล่ ข้อต่อนิ้วมือ ตรงนี้เป็นข้อต่อต่างๆซึ่งทำให้กระดูก2ชิ้นเนี่ยมีการเคลื่อนไหวได้นะครับ โดยที่สมองสั่งการคือระบบประสาท อันนี้เป็นการทบทวนนะครับ ทั้งหมดนี้เราเรียนไปแล้วนะครับนะ ต่อไปครับกิจกรรมแบบผลัดเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกันเป็นชุดโดยแต่ละชุดต้องมีผู้เล่นจำนวนเท่าๆกันครับจะผลัดกันเล่นหรือจะผลัดกันทำหน้าที่เหมือนกันอาจใช้อุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์ก็ได้ครับกิจกรรมแบบผลัดในที่เช่นวิ่งเปรี้ยวถ้าวิ่งเปรี้ยวเนี่ยเราเป็นการวิ่งผลัดวิ่งเปรี้ยวใช้ผ้าตีเพื่อนนักเรียนคงเคยเล่นมาแล้วนะครับตอนนี้เล่นอยู่ป .5 และเคยป .4 ป .3 ก็เคยคงจะเคยเล่นมาแล้วนะครับนะ กิจกรรมแบบผลัดก็เป็นลักษณะของงานประเภททีมก็คือจะมีนักเรียน แต่ละทีมมีจำนวนเท่ากันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับกติกาการแข่งขันหรือการกติกาของเกมนะครับแล้วก็มีการทำกิจกรรมเดิมๆเหมือนกันและมีการผลัดเวียนกันทีมไหนทำเสร็จก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะหรือทำครบก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะส่วนใหญ่เป็นหลักของการเล่นกิจกรรมแบบผลัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลลอดวางขานะครับหรือการเล่นวิ่งเปรี้ยวพวกนี้ทีมไหนทำครบก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะครับหลักการของการทำกิจกรรมแบบผลัดนั่นเองนะครับ การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานครับอันนี้มาดูนะครับหมายถึงการนำทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานครับทั้งแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่และแบบใช้อุปกรณ์มาประกอบผสมผสานให้มีการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องสัมพันธ์กันเพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางกายเช่นการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แต่การออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาการเล่นเกมหรือพัฒนาทักษะกระบวนการเล่นกีฬาต่างๆนะครับการเล่นผสมผสานนี้ก็คือลักษณะของการทำกิจกรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพร้อมๆกันเขาเรียกว่าผสมผสานนะครับคราวนี้เดี๋ยวนักเรียนก็จะเคยเห็นว่าอย่างดูภาพครับก็จะมีการ เล่นบาสเกตบอลแชร์บอลฟุตซอลหรือเล่นกีฬาอะไรก็แต่แม้กระทั่งการกระโดดเชือกก็เป็นการทำแบบผสมผสานเช่นนักเรียนกระโดดเชือกครับกระโดดการกระโดดการจ้ำการกระโดดและก็บวกกับการแกว่งมือเพื่อให้เชือกหมุนรอบตัวเองอย่างนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวครับแบบผสมผสานถือว่าทำงานหรือทำกิจกรรมหลายๆอย่างในกิจกรรมเดียวเรียกว่าการผสมผสานนะครับ ยกตัวอย่างครับกีฬาสไตล์ extreme นะครับที่กำลังเป็นกระแสแรงในประเทศไทยนะครับเป็นการผสมผสานการเล่นกีฬาประเภทนี้ระหว่างการเล่นสเก็ตบอร์ดและก็การเล่นเซิร์ฟนะครับโดยผู้เล่นจะต้องทรงตัวอยู่บนแผ่นไม้กระดานใช้สะโพกหรือบิดสะโพกครับเพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงในการควบคุมทิศทางการเล่นของกีฬานี้นะครับหรือบางคนเขาก็เรียกว่าเซิร์ฟสเก็ตนั่นเองนะครับ การเล่นประเภทนี้ครับก็เป็นการผสมผสานระหว่างกีฬาเห็นไหมครับหรือแม้กระทั่งกีฬาประเภทต่างๆซึ่งจะมีการนำ ขั้นตอนกระบวนการวิธีการของกีฬานั้นๆมาผสมกันและก็เกิดเป็นกีฬาชนิดใหม่ขึ้นนะครับแต่ก่อนจะไปครับการเล่น safe skating คุณก็เห็นว่านักเรียนก็เคยเล่นครับหรือบางคนก็เล่นอยู่ครับป .5 นะครับ การเล่นต้องระมัดระวังด้วยนะครับอันนี้ครูก็เอานำเสนอในเรื่องของความปลอดภัยไปด้วยนะครับว่าหลังจากการเล่นนะครับไม่ใช่หลังจากครับขออภัยก่อนจะเล่นนักเรียนต้องเตรียมเครื่องแต่งกายหรืออุปกรณ์ป้องกันให้เรียบร้อยไม่ว่าจะหมวกนะครับ สนับข้อศอกสนับข้อมือและก็สนับหัวเข่าแล้วก็บางทีก็จะมีสนับก้นนะครับเพื่อกันกระแทกนะครับหรือบางคนก็จะมีการใส่ฟันยางนะครับการใส่ฟันยางก็เป็นการป้องกัน ริมฝีปากกระแทกกับฟันหรือบางทีก็ป้องกันการกัดลิ้นตัวเองด้วยนะครับฉะนั้น ใส่ยางนะครับในปากก็จะช่วยป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาได้อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับการเคลื่อนไหวแบบผลัดนะครับลักษณะผสมผสานนะครับการเคลื่อนไหวแบบผลัดเป็นลักษณะผสมผสานก็คือการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นทีม เพราะต้องมีการ เล่นแบบผลัด นะครับการเล่นเคลื่อนไหวแบบผลัดหมายถึงการที่เราเล่นกีฬาหรือการเล่นเกมหรือการฝึกฝนหรือนันทนาการอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ผู้ที่เล่นจะต้องทำกิจกรรมทุกอย่างเหมือนกันกับคนกับเพื่อนในทีมนะครับเหมือนกันเลยครับและส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแพ้ชนะกันตรงที่ว่า ทีมไหนทำเสร็จก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะหรือบางครั้งก็จะเป็นการฝึกนะครับหรือการปฏิบัตินะครับเป็นทีมนะครับคราวนี้คุณครูจะพาไปดูตัวอย่างนะครับ เช่น มาดูครับการเลี้ยงบอลอ้อมหลักด้วยเท้าสู่เท้านะครับเป็นการบังคับบอลให้เคลื่อนที่ไปโดยใช้เท้าเลี้ยงบอลอ้อมหลักและส่งไปต่อให้เพื่อนคนต่อไปจนครบในทีมลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับการ ถือบอลหรือการเลี้ยงบอลจะไม่ว่าจะเป็นการถือบอลที่มือการเลี้ยงลูกบาสเกตบอลกระดอนพื้นหรือแม้กระทั่งการเลี้ยงบอลด้วยเท้านะครับอ้อมหลักอ้อมเสาอ้อมกรวยซ้ายทีขวาทีซิกแซกแล้วก็วกกลับไปให้เพื่อนคนต่อไปจนกระทั่งทีไหนทำครบก่อนจำนวนทีมครบก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะนะครับลักษณะของการเล่นแบบกีฬาแบบผสมผสานคือวิ่งด้วยเลี้ยงด้วยไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลด้วยมือหรือด้วยเท้าก็แล้วแต่นะครับ การวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางนะครับโดยที่สิ่งกีดขวางนั้นก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับเป็นการคาดคะเนระยะทางการตัดสินใจ จังหวะการวิ่งและความมั่นใจในตนเองโดยแบ่งกลุ่มยืนเข้าแถวครับตอนลึกให้คนแรกวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางไปและกลับจนครบแล้วหลังจากนั้นก็มาแตะมือเพื่อนเพื่อนคนต่อไปก็วิ่งตามครับทำกิจกรรมเหมือนเดิมเลยครับจากคนแรกจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายทีมไหนทำเสร็จก่อนทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะกิจกรรมอย่างนี้ก็เป็นการแข่งขันเกมนันทนาการกันได้หรือบางทีก็เป็นการฝึกเป็นการวอร์มอบอุ่นร่างกายเป็นการเตรียมความพร้อมทักษะการเคลื่อนไหวหรือเป็นรูปแบบของการฝึกกีฬาเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเป็นกิจกรรมที่ฝึกความสัมพันธ์ระหว่างสายตาการตัดสินใจความว่องไวและความแข็งแรงโดยแบ่งเป็นกลุ่มตอนลึกครับหัวแถวกระโดดเท้าคู่ข้ามสิ่งกีดขวางไปจนถึงจุดกลับตัวอ้อมกลับครับแล้วแตะมือเพื่อนคนถัดไปแล้ววิ่ง ไปต่อด้านหลังทำแบบนี้จนครบครับทีมไหนทำเสร็จก่อนทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะซึ่งบางครั้งเราจะกระโดดข้ามหรือลอดใต้ก็แล้วแต่นะครับบางทีกิจกรรมนี้ก็จะมีการถือไม้กระทาหรือถือสิ่งของเป็นการส่งต่อเป็นการ เว้นระยะห่างโดยการไม่สัมผัสมือกันเช่นถือไม้ถือลูกบอลแล้วส่งให้กันนะครับเพื่อเป็นการ แท็กทีมแล้วก็วิ่งจนกว่าทีมเราจะปฏิบัติกิจกรรมนี้จนครบทั้งทีมนะครับ การเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสานส่วนใหญ่ครับโดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการฝึกหรือการเล่นเกมนันทนาการนะครับหรือบางทีก็เป็นกีฬาได้นะครับยกตัวอย่างครับการฝึกก็คือการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางการกระโดดเชือกนี่นะครับแล้วก็มีการเป็นทีมเป็นกิจกรรมนันทนาการเป็นเกมหรือเป็นการฝึกฝนร่างกายให้มีพละกำลังความสามารถ ดีขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งกีฬาประเภททีมเช่นการว่ายน้ำผลัด ฟรีสไตล์หรือผลัดผีเสื้อ นะครับก็จะมีผู้เล่นทั้งหมด4คนนะครับก็จะมีว่ายน้ำไป1คนว่ายนะครับตีขาว่ายน้ำจ้วงนะครับหลังจากนั้นก็มาแตะขอบสระคนต่อไปก็วิ่งว่ายต่อครับก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสานเช่นเดียวกันเพราะมีทั้งตีขามีทั้งวาดมือไปด้านหน้านะครับมีการเอียงคอหายใจนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานของกีฬาประเภทว่ายน้ำได้อย่างหนึ่งนะครับ ประโยชน์ของการจำแนกทักษะการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้สำคัญครับประโยชน์มีการหลักๆอยู่3ข้อครับประโยชน์ของการจำแนกนักเรียนต้องจำแนกการเคลื่อนไหวให้ได้ครับครูสอนไปเลยครับว่าการเคลื่อนไหวมีอยู่กันหลายแบบหลายลักษณะ ประโยชน์ของการที่เราจำแนกการเคลื่อนไหวได้จะมีประโยชน์ดังนี้ครับ 1. รู้และเข้าใจถึงลักษณะธรรมชาติของทักษะการเคลื่อนไหวว่าเราควรจะวิ่งเราควรจะกระโดดข้ามหรือเราควรจะยืนเฉยๆนะครับหรือเราควรจะหลบหลีกยังไงเป็นการเคลื่อนไหวหรือการทักษะตามธรรมชาติของเรานะครับ 2. สามารถสร้างข้อสรุปการเรียนรู้ในการแสดงทักษะการเคลื่อนไหว ที่มีประสิทธิภาพ นะครับหมายถึงว่านักเรียนสามารถคิดเกมคิดนันทนาการคิดรูปแบบการเล่นกีฬาหรือการเล่นเกมหรือการฝึกท่าทางต่างๆได้โดยที่นักเรียนก็สามารถทำได้นะครับเช่นการอบอุ่นร่างกายการกระโดดตบนะครับมีทั้งการกระโดดและก็การตบมือก็เป็นการไม่ว่าจะเป็นเหนือศีรษะหรือใต้หว่างขานะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ 3. สามารถปฏิบัติกิจกรรมการเคลื่อนไหวในการเล่นกีฬาที่ตนเองสนใจหรือชื่นชอบอย่างถูกต้องและเข้าใจง่ายขึ้นเมื่อเราเข้าใจทักษะการเล่นกีฬาหรือเข้าใจรูปแบบการออกกำลังกายหรือการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วนะครับเราจะเล่นกีฬานั้นได้ง่ายขึ้นการเลี้ยงบอลด้วยบาสเกตบอลด้วยแชร์บอลหรือด้วยฟุตบอลฟุตซอลเราควรจะทักษะการเคลื่อนไหวยังไงนะครับก้าวเท้านำเท้าตามหรือจะต้องทำยังไงเรามีทักษะการเคลื่อนไหวแล้วการเล่นกีฬาพวกนี้ก็จะง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพดีขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้คุณครูจะมาให้ดูตัวอย่างครับนักเรียนชั้นป .5 นะครับดูครับว่าวิธีการเพิ่มพูนทักษะการเคลื่อนไหวซึ่งคุณครูส่วนใหญ่หรือโค้ชส่วนใหญ่เขาจะมีวิธีการสอนนักเรียนให้มีพัฒนาการเป็น 5 ขั้นตอนนั่นนี่คุณครูมาสอนให้ดูให้เห็นให้ทราบนะครับ ส่วนใหญ่ครับคุณครูเขาก็จะสอน1คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานซึ่งเรากำลังเรียนรู้กันอยู่นะครับหลังจากนั้นครับเมื่อนักเรียนรู้จักการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานรู้จักการออกกำลังกายรู้จักการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ว่าจะอยู่กับที่เคลื่อนที่ผสมผสานนะครับโดยใช้อุปกรณ์หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ หลังจากนั้นครับนักเรียนก็จะมาเรียนรู้ต่อขั้นที่2คือการบริหารกายประกอบจังหวะดนตรีเพื่อให้ฟังจังหวะได้รู้จักการลงจังหวะเป็นข้อที่2นะครับและที่3ครับเป็นการเล่นเกมเลียนแบบและก็กิจกรรมแบบผัดซึ่งก็จะมีทั้งเกมเลียนแบบและก็กิจกรรมแบบผัดหรือบางทีก็ทั้ง2อย่างควบคู่กันไปเพื่อให้นักเรียนรู้จักกฎกติกาการเล่นเกมซึ่งสามารถยืดหยุ่นได้และก็บางข้อก็เข้มงวดนะครับเป็นการปูพื้นฐานการเล่นเกมและนันทนาการก่อนจะไปเล่นกีฬา 4. กิจกรรมยืดหยุ่นเป็นกิจกรรมซึ่งเสริมสร้างความปลอดภัยทางกายนะครับซึ่งเราก็จะมีการม้วนหน้าม้วนหลังป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาจากหนักเป็นเบาได้นะครับนะเบื้องต้นและ 5 กิจกรรมกีฬาที่เราชื่นชอบแล้วก็สามารถเล่นกีฬาที่เราชื่นชอบได้โดยปฏิบัติตามกติกาวิธีการเล่นกีฬาและก็ฝึกทักษะกีฬาพื้นฐานนั้นด้วยความ สนุกสนานและก็ปลอดภัยและถูกต้องนะครับทั้ง 5 องค์ประกอบนี้เป็นองค์ประกอบในการเรียนการสอนของวิชาพลศึกษาซึ่งเราก็จะค่อยๆเรียนกันไป นะครับ การบ้านนะครับให้นักเรียนนะครับดูใบงานนะครับ มี2การบ้านหรือ2คำสั่งนะครับ1ครับให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนครับข้อที่1ถึงข้อที่10ครับแบบทดสอบก่อนเรียนจะมีประมาณ40ข้อนะครับแต่ครูให้ทำข้อ1ถึงข้อ10ก่อนนะครับทำแค่10ข้อพอนะครับ2ทำแบบเสนอผลงานที่ 2.1 ก็คือหน้าที่ครู Copy ไฟล์มาให้นักเรียนดูชมกันนะครับคือหน้านี้นะครับให้นักเรียนเขียน การเคลื่อนไหวแบบ ผลัดลักษณะผสมผสาน นะครับนักเรียนเคยเล่นเกมหรือเคยมีกิจกรรมอะไรที่สามารถ มาตอบได้ในนี้นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมการเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสานนะครับให้นักเรียนเขียนตอบมา3กิจกรรมนะครับอะไรก็ได้ครับ ถ้าคิดไม่ออกยกตัวอย่างครับ1ครับนักเรียนเขียนว่าการวิ่งเปรี้ยวนะครับหรือการส่งบอลลอดถ้ำนะครับในเรื่องของกิจกรรมการ เคลื่อนไหวร่างกายแบบผลัดนะครับนะแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะครับและครูจะตรวจให้นะครับ ไม่เข้าใจอะไรสงสัยอะไรเกี่ยวกับการบ้านเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับให้นักเรียนถามมา ในรายส่วนตัวครูเดี๋ยวครูจะตอบให้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ